Google ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ จะมีอะไรใหม่ มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างนั้น ไปดูกันดีกว่าค่ะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ทาง Google ได้มีอีเวนต์ใหญ่ๆ อีเวนต์หนึ่งที่สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือ Google ไอ โอ ค่ะ ซึ่งเป็นการรวบรวมฟีเจอร์ใหม่ๆ และเทคโนโลยีใหม่ๆของทาง Google นะคะ โดยที่ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ จะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง มีอะไรใหม่ๆเนี่ย เตยได้สรุปมาเป็นไฮไลท์ให้กับเพื่อนๆทุกคนแล้วค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือในส่วนของ Google Map นั่นเองนะคะ โดยที่ Google Map เนี่ยมีการปรับให้มีความเสมือนจริงมากขึ้น สมจริงมากขึ้นนั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยได้ใช้ในส่วนของ Live View นะคะ หรือว่าเป็นการส่องกล้องนะคะ ไปตามทางเดินต่างๆนะคะ เพื่อหาเส้นทางที่ถูกต้องแม่นยำ แต่ตอนนี้นะคะ เขาได้มีฟีเจอร์ใหม่นะคะ เข้ามาใน Google Map แล้วนั่นก็คือ Immersive View นะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยได้เห็นถึงสภาพแวดล้อมต่างๆนะคะ ของสถานที่จริงๆ ก่อนที่เราจะไปถึงนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างนะคะเพื่อนๆว่าถ้าหากว่าเราต้องการที่จะไปหอนาฬิกา Big Ben เนี่ยเราสามารถใช้ Immersive View ในการดูได้เลยว่า ตอนนี้เวลานี้นะคะ สภาพอากาศเป็นยังไงบ้าง ชุมชนตรงนั้นนะคะ มีคนแออัดมากน้อยแค่ไหนนะคะ รวมถึงสภาพการจราจรตอนนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างก่อนที่เราจะไปถึงหอนาฬิกา Big Ben นั่นเองค่ะ โดยที่ Immersive View นะคะ เปิดใช้งานใน ห้า เมืองสำคัญสำคัญก่อนนะคะ นั่นก็คือในลอนดอน นิวยอร์ก ลอสแอนเจลิสนะคะ ซานฟรานซิสโก แล้วก็โตเกียวนั่นเองค่ะ ในส่วนของ Google Map ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ายังมีในส่วนของ Eco Friendly Routing นะคะ ที่เข้ามาช่วยในการหาเส้นทางที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ช่วยในเรื่องของการประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดน้ำมันให้กับเราได้ด้วยค่ะ โดยที่ส่วนของ Eco Friendly Routing นะคะ จะเปิดใช้ในสหรัฐอเมริกาแล้วก็แคนาดาก่อนหลังจากนั้นนะคะ ก็จะขยายไปยังโซนยุโรปถัดไปค่ะ และต่อมานะคะนั่นก็คือในส่วนของ Google Assistant นั่นเองนะคะ โดยที่หลังจากนี้นะคะ เราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้งาน Google Assistant โดยการพูดว่าโอเค Google อีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้นะคะทาง Google ได้มีการพัฒนาฟีเจอร์นะคะของ Google Assistant ให้เพียงแค่มองในส่วนของ Look at Talk เนี่ยเรานะคะก็สามารถที่จะใช้งาน Google Assistant ได้ทันทีเลยค่ะในส่วนของฟีเจอร์ Look and Talk นะคะ จะเป็นการทำงานผสมผสานกันระหว่าง Face Match and Voice Match นะคะ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้คนอื่นเนี่ยมาใช้งาน Google Assistant ของเราได้นั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ ฟีเจอร์นี้เนี่ยจะทำงานบนอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์พิเศษนะคะ นั่นก็คือ Google Nest Hub Max นะคะ หรือก็คือหน้าจออัจฉริยะนั่นเอง ซึ่งจะเปิดให้ใช้งานนะคะ ในประเทศสหรัฐอเมริกาก่อนเป็นที่แรกค่ะ และในส่วนของฟีเจอร์ถัดมานะคะ ก็เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่านะคะสามารถพัฒนามาเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเราได้อีกเยอะมากๆเลย นั่นก็คือในส่วนของ Multi Search นะคะ โดยที่ Multi Search เนี่ยเป็นการพัฒนามาจาก Google Lens นะคะ ที่ได้รับความนิยมมากๆในส่วนของปีที่ผ่านมานั่นเองค่ะ โดยส่วนของ Google Lens นะคะก็จะเป็นส่วนที่เรานะคะสามารถใช้รูปในการค้นหาได้เพียงอย่างเดียวใช่ไหมคะ แต่ในส่วนของ Multi Search เนี่ยจะทำให้เรานะคะสามารถใช้รูปในการค้นหาพร้อมกับใช้ข้อความในการค้นหาพร้อมกันไปได้ด้วยค่ะ อย่างเช่นนะคะถ้าหากว่าเราเนี่ยต้องการที่จะค้นหาเป็นรูปอาหารนะคะจาก screenshot แล้วยังใส่ข้อความเป็น near me ก็จะทำให้เรานะคะสามารถค้นหาร้านอาหารที่อยู่ใกล้ๆเราได้นั่นเองค่ะ และก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ ในส่วนของ Multi Search เนี่ยเรายังสามารถใช้ Google Lens นะคะในการใช้กล้องของเรานะคะแพนไปยังวัตถุต่างๆนะคะ เพื่อให้ระบบทำการประมวลผลแล้วก็ค้นหาหลายๆ วัตถุในครั้งเดียวพร้อมกันได้ด้วยค่ะ ในส่วนของ Multi Search นี้นะคะ จะมีการเปิดให้ใช้ในส่วนของภาษาอังกฤษก่อนเป็นภาษาแรกนะคะ แล้วก็จะค่อยๆ ขยายเป็นภาษาอื่นๆตามมาค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาถึงปิดท้ายกันแล้วนะคะ นั่นก็คือการเปิดตัว Pixel หก เอ นะคะ Pixel Watch แล้วก็ Pixel Buds Pro นั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกดีกว่านะคะ ตัวแรกนั่นก็คือการเปิดตัว Pixel หก เอ นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโทรศัพท์มือถือที่ใช้ชิปเซตนะคะ ที่พัฒนามาจากทาง Google นั่นก็คือ Google Tensor นั่นเองนะคะ เป็นชิปเซตตัวเดียวกันกับ Pixel หก โดยที่นะคะสเปคของเขาเนี่ยให้มาเป็นแรมหกกิก รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะคะ แถมแบตเตอรี่มาให้อีก สี่พันสี่ร้อยสิบ มิลลิแอมป์ค่ะ มาด้วยกัน สาม สีนะคะ นั่นก็คือสีชอล์ก สี charcoal แล้วก็สี sage ค่ะ ตัวถัดมานะคะนั่นก็คือ Pixel Watch นั่นเองนะคะ โดยที่ก่อนหน้านี้มีข่าวลือกันมาเยอะแล้วก็หนาหูมากๆเลยนะคะ ในที่สุดก็ถึงฤกษ์ในการเปิดตัวสักทีค่ะ โดยที่ Pixel Watch นะคะ ถือว่าเป็นสมาร์ทวอทช์รุ่นแรกนะคะของทาง Google เลยก็ว่าได้ค่ะ ตัว Pixel Watch นี้นะคะ ผลิตโดยใช้ดีไซน์ที่เป็นรูปแบบทรงกลมนะคะ แล้วก็มีเม็ดมะยมพร้อมกับปุ่มด้านข้างนะคะ ซึ่งเป็นปุ่มที่ผลิตมาจากสแตนเลสรีไซเคิลนั่นเองค่ะ แถมยังมาพร้อมกับสายรัดข้อมือนะคะ ที่เป็นแบบที่สามารถถอดได้นะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ เขายังใช้ระบบปฏิบัติการแบบ Wear โอ เอส สาม นะคะ ที่จะช่วยในการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆของทาง Google เนี่ย ให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ก็มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะคะ นั่นก็คือหูฟัง Pixel Buds Pro นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นหูฟังตัวใหม่นะคะ ที่จะเข้ามาตีตลาดหูฟังกับทาง Apple นั่นเอง โดยที่จุดเด่นของเขาอยู่ที่ดีไซน์ค่ะ ซึ่งดีไซน์ออกมาให้มีความเรียบง่ายนะคะ กับสีสันที่มีความหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสี coral สี charcoal นะคะ สี fog หรือว่าสี lemongrass นั่นเองค่ะ ตัวเคสของ Pixel Buds Pro ตัวนี้นะคะ สามารถกันน้ำได้ที่ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สอง นะคะ และในส่วนของตัวหูฟังเนี่ยสามารถกันน้ำได้ที่ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะโดนละอองน้ำละอองฝนนะคะ หรือจะใส่วิ่งจ็อกกิ้งเนี่ยโดนเหงื่อก็ไม่มีปัญหาใส่ได้อย่างสบายๆเลยค่ะ และยังสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานถึง เจ็ด ชั่วโมงนะคะ หากว่าเราเปิดโหมด Active Noise Cancellation ค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้เปิดโหมดนี้เอาไว้นะคะ ก็สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานถึง สิบเอ็ด ชั่วโมงเลย จุดเด่นของหูฟังตัวนี้นะคะ อยู่ที่เทคโนโลยี Noise Cancelling ค่ะ ที่ทาง Google เนี่ยได้พัฒนาขึ้นมาเองเลย มาพร้อมกับ Volume อี คิว นะคะ ที่ทำให้เขาเนี่ยมีการปรับสมดุลของเสียงนะคะ ไม่ว่าเราจะเพิ่มเสียงหรือลดเสียงเนี่ย ก็จะมีการเพิ่ม Spatial Audio เข้าไปนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถรับเสียงจากหูฟังได้อย่างรอบทิศทางเลยค่ะ เอาล่ะค่ะเพื่อนๆทุกคนก็จบไปแล้วนะคะ กับการสรุปว่า Google นะคะในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ จะมีอะไรใหม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปกันบ้างนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะ มีฟีเจอร์ไหนที่น่าสนใจ หรือว่ามี product ไหนของทาง Google ที่ตัวเองสนใจอยู่นะคะ อยากจะคอมเมนต์พูดคุยกันเนี่ย สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ก่อนจะจากกันไปจริงๆนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเตยและทีมงานช่อง SPECPHONE ทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ